สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีต้นไม้มาส่ง2ต้นนะคะ สั่งต้นไม้ปลูก ผ่าน แอปช้อปปิ้งออนไลน์อีกแอปแล้วค่ะกำลังรออยู่นะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าเวลา เราหัดปลูกต้นไม้ใหม่ๆเนี่ย เราไม่รู้จะซื้อ ต้นไม้จากที่ไหนเราก็สั่งจากแอปช้อปปิ้งทั่วไปล่ะค่ะ กำลังรอพนักงานมาส่งอยู่นะคะ
แล้วก็มาตอบดูกันเนี่ยนะ
อ๋อมาส่งแล้วค่ะพัสดุผู้ปกครองก็มารับนักเรียนนะคะ เอามาส่งแล้ว ค่ะป้า ค่ะ
198ครับ
คุณเล่เอาสตังค์มาให้หน่อยอยู่ตรงนั้นน่ะ เอาก็เขียนกับหัวกับหาง
เสียบมาทางนี้ก็แล้วเสียบลงต่ำแล้วก็มัน
อ๋อโอเคค่ะ นะคะ
เอา
พนักงานส่งของไปแล้วค่ะคราวนี้เราจะ มา รีวิวต้นไม้ที่สั่งมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สั่งไปเมื่อวันก่อนนะคะ เว้น1วันวันนี้ถึงก็ถือว่าส่งเร็วค่ะ ลุ้นนะคะเวลาเรา ซื้อต้นไม้ ผ่านแอป ออนไลน์เนี่ย ว่า จะออกมาเป็นอย่างไรบ้าง จะสดใสดีไหม เริ่มเห็นแล้วค่ะ เริ่มเห็นน้องแล้วนะคะ แกะไม่ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ส่งมาจากสกลนครนะคะ มีต้นมะกรูด1ต้นแล้วก็ต้นมะขาม1ต้นค่ะ ก็ถือว่าสวยอยู่นะคะ ความสูงก็ประมาณ 50-60 เซนได้ค่ะ ดูแข็งแรงดีอยู่ มะกรูดที่บ้านเคยสั่งมาแล้วต้นหนึ่ง ปลูกอย่างไรก็ไม่โตค่ะเพราะตอนนั้นปลูกยังไม่เป็นค่ะ เลยลองซื้อมาอีกต้นหนึ่งค่ะ ว่าจะขึ้นงามไหม ตัวนี้เป็นมะขาม แดงสยามนะคะ เห็นบอกว่าออกฝักทั้งปีก็เลยจะลองปลูกดูค่ะ ต้องเอาแช่กระมังไว้ค่ะสัก7วันอย่างน้อย7วันพักในที่ร่มนะคะ แล้วค่อยเอาลงหลุมตามปกติค่ะ สวยสมบูรณ์ดีทั้งสองต้นนะคะ มะขามพันธุ์แดงสยาม แล้วก็มะกรูดหอมค่ะ เป็นเสียบยอดทั้งสองต้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เสียบยอด ตัวนี้ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เพราะว่าเขาจะพันผ้าไว้นะคะ ส่วนตัวนี้แข็งแรงแล้วค่ะ เสียบยอดเหมือนกัน เขาแกะออกนี่แสดงว่าเราลงหลุมได้เลยค่ะ ปลูกพร้อมปลูกเลยค่ะ พักไว้ให้ปรับสภาพอากาศสักประมาณ1อาทิตย์ แล้วก็ลงหลุมปลูกได้เลยค่ะ ส่วนตัวนี้ก็คงจะเอาไว้ให้มันติดก่อน อาจจะเอาไว้นานมากกว่านั้นนะคะ ถึงจะลงหลุม เพราะว่าดูแล้วเขายังไม่แกะแสดงว่าอ่อนแอ เมื่อก่อนนี้ดูไม่เป็นนะคะ ซื้อมาก็ปลูกเลย ปลูกในหลุม ปลูกในตะกร้าเลย แล้วก็ไม่โตค่ะ ไปอ่านศึกษามาเขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่ารากจะขด ต้องตัดรากปลายรากนะคะ ออกแล้วค่อยปลูก ต้นนี้อาจจะทำเหมือนกันนะคะ ถ้าเจอรากขดอยู่ตรงก้นถุงนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้ำผสมจุลินทรีย์มารด แล้วก็เอาไว้ในที่ร่มนะคะ เพราะว่ามาจากคนละจังหวัดนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ ถ้าชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเคล็ดลับอะไรดีๆในการปลูกพืชเกษตรจะมาแนะนำค่ะ